จารึกดวงชะตาชีวิตของท่านไว้ในแผ่นมงคลชะตาชีวิต เสริมดวงชะตาชีวิตเรื่องงานเงินความรัก สนใจเพียงแผ่นละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สั่งผ่าน ไลน์ แอส ไอ horomaster สวัสดีครับ คนที่เกิดลัคนาราศีธนูครับ ในช่วงครึ่งปีหลังนะครับ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวมาฟังคำตอบกันได้เลยนะครับ เอาละฮะ คนที่เกิดลัคนาราศีธนูนะครับ ดาวประจำตัวของคุณนั้นคือดาวพฤหัสบดีนะครับ ปัญญาบริสุทธิ์ให้ทายดาวพฤหัสบดีแหมนะชื่อคำว่าปัญญานี่นึกถึง Workpoint เลยนะฮะ แต่ว่าปัญญาตรงจุดนี้แปลว่าปัญญาจริงๆนะฮะ ปัญญาคือความคิดความรู้นะครับ และเป็นตัวแทนของดาวประจำตัวตัวคุณเองด้วย มีตำแหน่งของความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมากในช่วงปัจจุบันนี้นะครับ คนที่เกิดลัคนาราศีนี้นะฮะ ในช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีมุมของการการกินการอยู่ที่อุดมสมบูรณ์ อาจจะมีจิตประภัสสรที่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องเกี่ยวข้องกับการงาน อยากจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องเกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัย อยากที่จะซื้อที่อยู่อาศัยเพิ่มเติมได้ในช่วงปัจจุบันนี้ อยากเปลี่ยนแปลงบ้าน อยากเปลี่ยนแปลงรถ อยากเปลี่ยนอะไรก็ตามทีที่ทำให้ชีวิตของตัวเองนั้นดีขึ้นมากขึ้นมากกว่าเดิมนะครับผม เพราะฉะนั้นแปลว่าภาพรวมในช่วงจังหวะตอนนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะเดินตามความฝันของคุณได้หรือไม่ อาจารย์ก็พิจารณาแล้วว่าถึงมันจะเหนื่อยแต่สุดท้ายที่สุดคุณสามารถที่จะพิจารณาตามความฝันของคุณได้อย่างแน่นอนครับ ถ้าเราโฟกัสครับไปในเรื่องเกี่ยวกับการทำมาหากินนะฮะ ดาวการงานของคุณนั้นคือดาวพุธนะครับ ซึ่งดาวพุธตรงเนี้ยในช่วงครึ่งปีหลังช่วงต้นๆเนี่ยกรกฎามิถุนากรกฎาสิงหาเนี่ยนะครับ ดาวการงานมาจะอีลุกขุกขักดีบ้างเสียบ้างดีบ้างเสียบ้างนะฮะเป็นแบบนี้นะครับผมนะเจอเจอลูกค้างี่เง่าบ้าง เจอเจอลูกค้าดีบ้าง เป็นเรื่องธรรมดานะครับผมแต่สมมุติว่าถ้าคุณผ่านช่วงจังหวะตอนนั้นไปได้ ช่วงนะครึ่งปีหลังนะหลังๆแล้วเนี่ยกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาเออเนี่ยภาพรวมของดวงของคุณนั้นจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นตามลำดับนะครับ สิ่งที่เหนื่อยในช่วงก่อนหน้าจะส่งผลที่ดีต่ออ่าความมั่นคงของบริษัทของตัวคุณเองนะฮะส่งผลที่ดีต่อตัวคุณเอง ส่งผลต่อในเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ ส่งผลต่อเรื่องเกี่ยวกับรายได้นะฮะที่จะมีความคึกคืนคึกคักอย่างมากครับ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณนั้นมีเงิน เมื่อมีเงินก็สามารถที่จะไปทำอะไรตามใจปรารถนาได้ ก็กลับไปที่อาจารย์บอกคืออะไรนะไปลงทุนบ้าน ไปต่อเติมบ้าน ไปซ่อมบ้าน ไปซื้อรถใหม่ ไปซ่อมรถนะครับ สร้างความเจริญ บางคนบอกอาจารย์เอาเงินไปต่อเงิน ไปลงทุนไปซื้อแฟรนไชส์อะไรแบบนี้ได้หรือไม่อ่ะเชิญตามสะดวกเถอะครับนะจะทำอะไรก็ทำในช่วงนี้ ในช่วงครึ่งปีหลัง ในช่วงหลังสักกันยาตุลาไปภาพรวมของคุณนั้น ถือว่าจะค่อยๆเริ่มดีขึ้นตามลำดับนะครับผมตามนี้นะอ่ะแต่เรื่องเกี่ยวข้องกับชีวิตส่วนตัวล่ะนะงานงานดีนะคู่ครองดีตาม แต่ถ้าช่วงไหนงานไม่ดีคู่ครองก็จะปวดกระบาลไปกับคุณพร้อมๆกันนี่จำไว้นะมันเป็นดวงของคุณในพื้นชะตาเดิมด้วยนะฮะส่วนหนึ่งนะที่อาจารย์มาอธิบายให้ฟังตรงจุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยงานมันเหนื่อย มันก็ไปหงุดหงิดพอหงุดหงิดเสร็จปุ๊บก็ไปทะเลาะกับคนในบ้านแต่ถ้างานดีตัวเองมีความสุขการกินการอยู่การเจรจากับผู้คนในบ้านมันก็อะไรมันก็ดีตามไปด้วยเพราะฉะนั้นนะฮะภาพรวมเนี่ยมันจะดีก็ดีไปพร้อมกับงานถ้าแย่มันก็แย่ไปพร้อมกับงานเพราะฉะนั้นช่วงประมาณสักต้นนะกลางเดือนกลางปีเนี่ยนะต้นต้นเนี่ยมิถุนากรกฎาเนี่ยนะสิงหาเนี่ยอาจจะงงๆหน่อยสักกันยาตุลาไปจะดีในเรื่องเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตส่วนตัวนะครับผมตามนี้นะครับเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์ใครที่อยากที่จะรู้ดวงมากกว่านี้เป็นการส่วนตัวกับผมอาจารย์ภู่ก็นัดหมายอาจารย์ภู่ได้ที่ ไลน์ แอท ไซน์ horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ